สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ไปดูแนวทางไปดูวิธีการถอดเปลี่ยนซิลปั๊มน้ำของ Honda Nova Sonic ซึ่งก็ สามารถนำไปใช้กับรถรุ่นอื่นได้เช่นเดียวกันนะครับ คงยกเว้นคลิก หนึ่งสองห้า ไอ ก็แล้วกันนะครับทุกท่านนะ ในกรณีที่เราจะเปลี่ยนซิลปั๊มน้ำนะครับเราต้องถอดแข้งคลัตช์ออกมาในลักษณะแบบนี้ก่อนเลยนะครับทุกท่านเราต้องถอดยกแข้งคลัตช์ออกมาถ้าเราไม่ถอดยกแข้งคลัตช์เราจะถอดเอาเฟืองปั๊มน้ำตรงนี้ออกมาไม่ได้นะครับแต่ที่แน่ๆเราต้องทำใจไว้ก่อนล่วงหน้านะครับว่าการที่เราจะถอด ปั๊มน้ำนั้นนะครับมันจะมีน็อตหนึ่งตัวที่มักจะขาดอยู่เป็นประจำก็คือน็อตถ่ายน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นของค่ายยามาฮ่าหรือค่าย Honda นะครับมักจะมีปัญหาในรุ่นเก่าๆนะครับทุกท่านนะนี่แหละนะครับเมื่อเราทำการถอดแยกแข้งคลัตช์ออกมานะครับเราก็จะใช้นะครับเป็นประแจเบอร์สิบเจ็ดล็อกนะครับอ่า แต่ทีนี้นะครับเวลาที่เราถอดออกมานะครับในเคสนี้ที่เราถอดออกมาเพื่อนๆจะเห็นว่าเฟืองมีความเสียหายนะครับอันเนื่องมาจากนะครับรถคันนี้จอดนาน พอรถจอดนานแล้วแกนเข้าสนิมล็อกกันกับซิลพวกนั้นนะครับทุกท่านทำให้เกิดความฝืดนะครับเกิดสนิมนะครับเกิดความฝืดแล้วก็เกิดอาการเฟืองรูดนั่นเองนะครับทุกท่านนะเมื่อเราใช้ประแจเบอร์สิบเจ็ดนะครับเมื่อเราใช้ประแจเบอร์สิบเจ็ดล็อกแกนไว้แล้วนะครับล็อกแกนแล้วก็ใช้ประแจเบอร์สิบสองหมุนเอาเฟืองปั๊มน้ำออกนะล็อกเบอร์สิบเจ็ดแล้วก็หมุนเอาเฟืองปั๊มน้ำเบอร์สิบสองออกนะครับเมื่อเราหมุนออกมานะครับภายในเฟืองปั๊มน้ำนะครับมันจะมีโอลิงหนึ่งตัวแล้วก็ไฟเบอร์กลมๆอีกหนึ่งตัวมีอยู่แค่นี้นะครับฝั่งนี้นะครับทำความสะอาดนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่นะครับตรงนี้มันมาเป็นชุดอยู่แล้วนะครับอ่าชุดนี้ข้างในเฟืองปั๊มน้ำมีอยู่แค่นี้นะครับส่วนนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นซิลปั๊มน้ำอีกสองชั้นที่อยู่ฝั่งนี้นะครับเมื่อเราดึงแกนออกมานี่แค่ดึงมันก็ฝืดแล้วนะครับเพราะว่ามันขึ้นสนิมนะครับมีแหวนหนึ่งตัว นะครับข้างในมีแหวนหนึ่งตัวตามนี้นะครับ นี่นะอย่าลืมใส่แหวนก็แล้วกันนะครับในขั้นตอนของการประกอบนะเฟืองตัวนี้พังแล้วนะครับมันรูดแล้วนะครับทุกท่านนะอ่าเพราะว่าแกนมันขึ้นสนิมนี่อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่แหละนะแกนมันขึ้นสนิมรถจอดนานนะครับ อ้าวทีนี้นะครับในเคสนี้เราก็ต้องเปลี่ยนทั้งแกนทั้งเฟืองทั้งซิลนะครับซิลมันจะมีซิลสองชุดนะครับซิลชุดกันน้ำกับซิลชุดกันน้ำมันเครื่องนะครับมันจะมีสองตัว นะครับอ่าอันนี้แยกออกให้เพื่อนๆได้ดูนะว่าเฟืองมันพังแล้ว นะครับแกนก็ใช้ไม่ได้แกนเป็นสนิมนะครับทุกท่านนะ อ่าตรงนี้ลองเทียบดูก่อนนะครับว่า อ่าบาซินมันอยู่ตรงไหนนะครับบาซินมันก็อยู่ตรงที่มันเป็นสนิมนั่นแหละนะครับขออภัยมันอยู่นอกเฟรมกล้องนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกท่านนี่นะใช้ไม่ได้ละจุดนี้นะครับทีนี้ก็มาดูแนวทางมาดูวิธีการเอาซินตัวใหญ่ออกก็ถามว่าเอาออกยากไหมถ้ารถใหม่มันไม่ยากนะพูดตรงๆถ้ารถใหม่ไม่ยากแต่ถ้ารถเก่าเนี่ยงัดปงงัดไปงัดมาเนี่ยนะครับมันจะอ่าไอเนี่ยมันผุแล้วนะครับแข้งมันผุมันก็จะแตกเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เพราะว่ามันร้าวอยู่แล้วนะครับอ่าแข้งบางๆอ่ะมันร้าวอยู่แล้วมันก็เป็นเรื่องปกติตามอายุการใช้งานจริงๆมันหนากว่านี้เยอะนะครับวันนี้สนิมกัดนะครับมันก็เลยเหลืออยู่แค่นั้นเองนะครับทุกท่านนะทีนี้ไอตัวเนี้ยไอตัวที่เรากำลังงัดอยู่เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเราเอาสกัด ตีงัดด้านข้างออกก็ได้นะครับแต่ในเคสนี้เราต้องก็ต้องใช้ความระมัดระวังในขั้นตอนของการถอดสักนิดนึงเพราะว่าแคร้งมันกรอบแล้วมันผุแล้วนะเพื่อนๆนะอันนี้ต้องเข้าใจผมนะว่ามันออกแรงเยอะไม่ได้กระแทกเยอะเดี๋ยวแคร้งมันแตกนะครับมันจะมีปัญหาตามหลังมานะครับทุกท่านนะดังนั้นนะครับเราก็ต้องค่อยๆทำการงัดออกนะครับทุกท่านนะ นี่อันนี้ลองตีลองตีให้บุบเข้าไปแบบนี้ก่อน ตีให้บุบเข้าไปนะครับ อ่าแล้วเราจะเอาตัวทีตีสวนจากอีกฝั่งหนึ่งออกมานะครับทุกท่านนะ มันยากอยู่ขั้นตอนนี้แหละนะครับทุกท่านเดี๋ยวเราจะตีย้อนอ่าตีย้อนจากอีกฝั่งหนึ่งออกมานะครับไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับแต่เราก็ต้องทำการลองทุกอย่างนั่นแหละนะครับทำยังไงก็ได้ให้เอาซินตัวนี้ออกนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนของการถอดนะอ่าคลิปหน้า อี พี หน้าก็จะเป็นเรื่องของขั้นตอนการประกอบนะครับทุกท่านนะเนี่ยยังมีแย่ผิดรู <laughs> นะครับอ่าเราก็จะเอาด้ามตัว ที นะครับแย่ลงไปแล้วก็ตีส่งออกนะครับเพื่อนๆนะนี่แย่ลงไปแล้วก็ทำการตีส่งออกนะครับ อ่านี้รองไว้สักนิดนึงนะครับเพื่อป้องกันแคร้งแตกนะถ้าตีเอียงเดี๋ยวแตกนะ ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนะเพราะว่ารถมันเข้าสนิมมันจอดนานด้วยแหละมันกรอบมันผุหมดแล้ว นะครับอ้าวไม่ออกเว้ย <laughs> ไม่ออกนะครับเพื่อนๆอ้าวไม่ออกทำไงดีอ่ะทีนี้นะครับต้องหาวิธีเอาตัวทีออกก่อนงานเข้าแล้ว <laughs> ตัวทีสวมหลุดเข้าไปออกไม่ได้ทีนี้นะครับเพื่อนๆเอานะครับเดี๋ยวก็ต้องเอาตัวทีออกแล้วก็หาวิธีในการถอดใหม่นะครับอ่าเราก็ต้องหาวิธีเอาออกให้มันได้นะครับท่านเอาตัดมานะครับวิชาสุดท้ายแล้วนะครับก็อาจจะมันยังไม่ออก <laughs> นะครับ เราก็ต้องใช้วิทยายุทธของเรานะครับเท่าที่เรามีนะครับบางครั้งบางทีก็ต้องใช้ความรุนแรงสักนิดนึงอันนี้ พยายามตีให้มันฉีกนะครับพยายามตีให้มันฉีกนะครับทุกท่านมันก็ยังงัดไม่ไปไม่มาเลยเนี่ยนะครับแน่นมากนะครับตัวนี้นะครับเพราะว่าเราไม่รู้หรอกนะครับว่าหนึ่งมันที่มันออกยากเพราะว่ามันขึ้นสนิมมันละลายติดกันหรือเปล่าประเด็นที่สองก็คือเขาใส่กาวมาเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วการประกอบตรงนี้ไม่จำเป็นต้องใส่กาวนะครับหรือใครใส่ก็ได้แต่ก็อย่าไปใส่เยอะเกินปริมาณนะครับ อ่าใส่เป็นกาวบอลธรรมดาเราก็ได้แล้วนะครับทุกท่านอันนี้ก็ยังไม่ออกนะครับพยายามตีให้มันฉีกแล้วก็จะเอาคีมดึงขึ้นงัดขึ้นนะครับทุกท่านมันก็ยังไม่ออกเนี่ยเวลาเรางัดเนี่ยโอกาสแข็งแตกมีเยอะเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นรถเก่าแล้วนะครับเวลาเราถอด อ่าเราต้องต้องใช้ความระมัดระวังกันสักนิดนึงนะครับนี่นะครับ เวลาที่เราเอาออกนะครับสุดท้ายนะครับเราก็ต้องจิ้มด้านข้างแบบนี้เพื่อที่จะงัดออกนะครับทุกท่านเมื่อเราเอาออกแล้ว นะครับอ่าเอาเราเอาซิลปั๊มน้ำตัวใหญ่ออกไปนะครับมันจะมีซิลกันน้ำมันอยู่ข้างล่างหนึ่งตัวนะครับซิลกันน้ำมันข้างล่างก็งัดออกตามปกตินี่แหละนะครับอ่าซิลกันน้ำมันข้างล่างถ้าจำไม่ผิดนะมันเป็นซิลแกนเกียร์ของตระกูล จี ที โอ นี่แหละนะครับอ่าจริงๆแล้วบอกเขาว่าซิลปั๊มน้ำตัวนอกตัวในเขาก็รู้แล้วล่ะนะครับก็จัดมาให้ทั้งชุดเลยนะอ่าตรงนี้นะครับนี่ แนะแนะแนะนะครับก็พยายามสกัดแล้วก็เอาออกนะครับทุกท่านนี่ พังทลายมันเลยนะครับในเคสนี้นะ นี่นะครับข้างในก็จะเปื่อยแบบนี้เลยซิลนะครับไม่ให้น้ำเข้าเครื่องมันก็เป็นไปไม่ได้ละนะครับทุกท่านนะเอาเมื่อเราเอาออกแล้วเราก็ขัดทำความสะอาดกันสักนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะส่งไปโรงกลึงให้เขาบ่งน็อตออกนะครับเพราะว่าน็อตมันขาดคานั่นเองนะครับทุกท่าน นี่อันนี้ขัดเลยนะครับขัดเลยขัดสนิมออกนะครับเวลาเราตอกลงรอบหน้ามันจะได้ตอกง่ายๆทากาวแล้วก็ตอกลงไปเลยหรือใครจะไม่ทากาวแล้วก็ตอกลงไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่แหละนะครับปัญหาในรอบต่อไปก็คือเราจะต้องทำการถอดน็อตตัวนี้ออกให้มันได้นะครับทุกท่านนะเพราะว่าน็อตมันขาดคานั่นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ นี่นะครับเอาละนะครับในคลิปนี้ก็คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าในขั้นตอนของการประกอบซิลครับเพื่อนๆ